การถอดวิทยุเดิมรถนะครับ Toyota Revo นะครับ เริ่มต้นในการถอด เราก็ต้องถอดน็อตที่อยู่ ที่หน้าปัดเกมไมล์ก่อน2ตัวนะครับตัวนี้เป็นน็อตพลาสติก ค่อยๆค่อยๆถอดนะครับตัวนี้ นี่ เป็นน็อตที่ไป ยึดกับกิ๊บอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ แกะออกมา ประมาณนี้ จะประมาณนี้ จากนั้นนะครับก็ ถอดชิ้นล่างนะครับออกมา ชิ้นล่างก็เป็นชิ้นแผงแอร์ ออกมาแบบนี้ ใช้ผ้ารองนะครับด้านล่างก่อน เพื่อป้องกันรอยนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็ถอดคิ้ว จากนั้นนะเราก็เปิด ที่เก็บของออกมาก่อนตัวนี้รู้สึกว่ามันหลุดๆอยู่เดี๋ยวค่อยเอาใส่ทีหลังนะครับ ถอดมาได้แบบนี้ นี่มันไม่เข้าล็อกหรือยังไงเนี่ย นะครับจากนั้นเราก็จะทำการถอดน็อตเบอร์ 10ด้านบน ข้างบนมีน็อต2ตัวนะครับข้างล่างอีก2ตัว จากนั้นนะครับก็ถอดมาได้นะครับ แล้วก็มีปลั๊ก แอร์แบ็กอยู่ นี่ก็จะมีปลั๊กด้านหลังของวิทยุเดิมนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาจอเดิมของรถนะครับแล้วก็ด้านหลังประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับหลังจากที่ วายสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ
ชุดตรงรุ่นรถเนี่ยจะมีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล 10 นิ้วพร้อมหน้ากากและชุดกรอนปลั๊กตรงรุ่นรถสามารถติดตั้งแทนที่เรนหน้ากากจอเดิมได้เลย โดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรือดัดแปลงรถนะคะ หลังติดตั้งแล้วระบบเดิมรถสามารถใช้ได้ครบค่ะ เดิมรถคันนี้ก็จะมีปุ่มกดที่พวงมาลัยและกล้องมองถอยหลังมาอยู่แล้ว เราก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ หรือถ้าไม่มีกล้องมองถอยหลังก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เช่นกัน ซึ่งจอ Android เนี่ยก็มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นเราสามารถเลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ และจะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ Android ก็สามารถใช้งานร่วมกับจอ Android ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ การใช้งานจอ Android ก็ไม่ยากเลยนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันพื้นฐานสามารถใช้งานได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นการบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์ การฟังวิทยุ AM หรือการเชื่อมต่อ USB หรือแฟลชไดรฟ์เพื่อดูหนังฟังเพลง จอเขาก็สามารถทำได้ และแน่นอนว่าจอ Android แบบนี้เขาสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ พอเชื่อมต่อเน็ตแล้วเราก็สามารถเล่นแอปต่างๆที่จอได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแอปแดงเอาไว้ดูหนังฟังเพลงแบบนี้ ถ้าชอบดูรายการข่าวรายการกีฬาดูซีรีส์ก็สามารถดาวน์โหลดแอปดูซีรีส์หรือทีวีออนไลน์มาไว้ที่จอได้นะคะขาดไม่ได้เวลาเดินทางเนี่ยก็ต้องเป็นแผนที่นำทางอย่าง Google Map ก็สามารถเปิดดูเส้นทางที่จอ Android ได้แบบนี้เลยนะคะ จอใหญ่ดูชัดเจนมากๆ จะเปิดใช้งาน 2 แอปพลิเคชันพร้อมกันก็ทำได้โดยการแบ่งครึ่งหน้าจอใช้งานพร้อมกันได้แบบนี้เลยค่ะ และถ้าอยากได้แอปพลิเคชันอื่นๆ นอกเหนือจากนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store นะคะ จอ Android ทุกรุ่นเขามี Equalizer หรือโหมดปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมมาให้เราปรับได้ตามใจด้วยนะคะ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริมหรือเครื่องเสียงรถยนต์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น Sub Box Preamp Power Amp ถ้าไม่มีกล้องมองถอยหลังก็ติดเพิ่มได้นะคะ หรือถ้าสนใจเป็นจอ Android พร้อมกล้องรอบคัน 360 องศาก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ พูดคุยกันได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีค่ะ